One Piece Bounty Rush.
เอาละครับผมมาอยู่กับหนวดขาวเวล100กันบ้างนะผมใน meta ปัจจุบันนะผมก็คือบอกเลยว่าด่านนี้เนี่ยหนวดขาวพอที่จะงัดกับโรเจอร์ได้บ้างนะผมแต่ว่าคือเราต้องมีมุมเล่นนะครับผมให้ดู minimap ให้ดีๆที่ผมเริ่มมาผมก็ชาร์จ gauge ธงไปก่อนนะผมเผื่อเพื่อนจะดึงธงกลางได้นะผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนดึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะรู้สึกว่าจะดึงไม่ได้นะผมไม่เป็นไรนะผมก็รอหาจังหวะต่อไปนะผมเราก็มีหน้าที่เติมเกจต่อไปนะฮะคือเราขึ้นไปบุกก็คงจะไม่ไหวนะผมตัวละครเราไปใส่โล่นะผมแล้วยิ่งด่านเนี้ยถ้าเราขึ้นไปปุ๊บมันมีตัวมาเล่นหน้าบ้านแน่นอนนะผมโอ้ฝั่งตรงข้ามลอยลงมาข้างล่างด้วยหรือเปล่านะคนนึงตัวอะไรอะกาลูกาล่านะผมเฮ้ยแชงเราตามมาเก็บแล้วนะผมเฮ้ยทองกลางได้แล้วก็พลิกแผ่นดินไปก่อนเลยนะผมเพิ่มพื้นที่ในการเล่นให้เพื่อนนะผมเผื่อเพื่อนจะหลบในหินได้นะฮะแล้วก็ขึ้นไปเลยผมเหมือนจะไม่ทันไอเวนมันเร็วเกินไปหรือเปล่าตรงนั้นมันมีตั้งหลายตัวนะผมไม่เป็นไรโดดลงมาก่อนเฮ้ยโรเจอร์ลงมาหรือเปล่าขอหมัดพลิกแผ่นดินไปก่อน มันลงไปข้างล่างนะผมชิบหายแล้วเราจะกันโรเจอร์ยังไงเรากันไม่อยู่นะผมก็คือต้องปล่อยไปก่อนนะฮะจังหวะนี้คือเราถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยเราเสีย2ธงแน่นอนนะผมมันมีคนลงมาก็ต่อยดักไว้เลยครับผมแต่ไม่ติด stun ไอ้ stun สั่นไหว 50% เนี่ยมันจริงไหมเนี่ยผมว่าเนี่ยมันไม่ค่อยติดเลยนะผมมันติดน้อยกว่าแชง stun อีกนะผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นคือถ้าโรเจอร์ปาดเราไม่โดนเนี่ยเขาก็ damage เราไม่ค่อยเข้านะผมพลิกแผ่นดินไปก่อนเลยนะผมไม่เป็นไรแล้วก็หมัดแหกอากาศต่อนี่ไงมันโดนสักตัวโดนสักตัวโดนสักตัวใกล้ตายใกล้ตายแต่ตีไม่ทันนะผม damage ไม่มากพอนะผมนี่ขนาดใส่ damage แล้วโอ้โหโดนปาดแบบนี้ไม่ไหวหนีก่อนฮะหนีก่อนหนีก่อนนะเดี๋ยวลงมาใหม่แล้วกันนะผมอุ้ยโรเจอร์มันกดท่าหนึ่งด้วยถ้าเราโดนท่าหนึ่งเมื่อกี้คือตายเลยนะผมเพราะว่าเขา buff attack มาแล้วนะผมเพราะเขา stun เราได้นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเขา stun ไม่ได้เนี่ยต่อให้โดนท่าหนึ่งไปเนี่ยเราก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะผมเพื่อนเราต้องดึงคืนแล้วเพื่อน มีคนลงมากดสั่นไหวไปก่อนนี่นี่นี่ไงมันต้องเล่นเหลี่ยมแบบนี้เลือดเต็มเลยนะผมกาลูกาล่าอย่างนั้นเหรอเตรียมตัวพลิกแผ่นดินนะผมมีโอกาสไหมพลิกแผ่นดินไปก่อนนะผมโอ้โหธงกลางได้อยู่นะผมมันจะได้ตัวหนึ่งนะผมเป็น คิงวิ่งนั่นเองนะนี่ไงสั่นไหวไม่ติดอีกแล้วนะผมเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะผม 50% มันจริงหรือเปล่าวะเนี่ยหนีก่อนนะ หนีเพื่อหลบ damage ก่อนนะผมไปรับ damage ตรงนี้น่าจะไม่ไหวนะผมแล้วก็โดดลงไปใหม่โอ้โหโดเจอร์มันออกจากธงเลยว่ะมันไม่ยอมดึงให้เสร็จชิบหายแล้วติด stun ก็แลกกันไปเลยแล้วกันโอเค มันไม่ติดสั่นนะผมชิปแล้วไงเขามี buff damage เอาขึ้นฟองไปเฉยเลยนะผมโอเคได้อยู่นะผมถ้าเขาเล่นต่อเราอาจจะเจ็บก็ได้นะผมเพราะเขามี buff damage มาแล้วนะผมรอดูก่อนนะผมดู minimap ดีๆกดพลิกแผ่นดินไปก่อนโดนตรงกลางเอาโรเจอร์แตกนะผมตัวเมื่อกี้ที่หนีเราขึ้นไปนั่นเองนะฮะเอาเลือดน้อยแล้วก็วิ่งเข้าธงซะด้วยดิโอ้โหแต่ว่าธงหน้าบ้านน่าจะไม่ได้นะผมไปไม่ทันนะผมมันอยู่ไกลเกินไปนะครับผมโอ้โหเกมนี้ทั้งเกมเอามีคนลงมาอีกมีคนเอาล้มลงมาผมก็นึกว่าโดดลงมาคิดว่าตั้งใจลงมาเองนะผมโอ้ยเพื่อนเราดึงได้นะผมกลางยื้อไว้ก็พอนะผมอย่าให้เขาดึงธงได้นะผมตอนนี้แค่โซนไว้ก็น่าจะเพียงพอแล้วผม10 วิแต่ว่านิกะโดดลงข้างล่างเราต้องตามนะฮะจังหวะนี้ต้องตามอย่าให้มันดึงได้ติดสั่นสักทีเถอะติดสั่นสักทีเถอะติดเถอะ 50% ติดเถอะโอ้ยโหไม่ยอมติดสักทีนะผมก็จบไปที่100ผมสำหรับเกมแรกนะผมโอ้โห stun ยังติดง่ายกว่านะผมของแชงนะฮะ เอาแล้วครับผมมาอยู่กับเกมที่2กันบ้างนะผมก็ด่านเดิมเลยนะผมก็จะเล่นสไตล์เดิมนะผมก็คือดึงธงแล้วก็เติมเกจไปนะผมแล้วก็รอดูว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาหาเราไหมนะผมถ้าเกิดว่าเขามาเนี่ยเราก็ต้อง skill ดักไว้ก่อนเลยนะผมเพราะโรเจอร์สามารถติดสถานะได้เอาโดนลงมาก็ดักไปเลยผมผ่าอากาศไปแล้วก็เกาหน้าไปหนึ่งทีพลิกแผ่นดินนะผมแล้วก็ต่อ combo ไปเรื่อยๆอุ้ยโอ้โหไม่ติด 50% อะไรวะเนี่ยผมว่าผมต้องหนีนะครับเขาวิ่งนะฮะถ้าเกิดเขาปาดโดนเราได้เนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะผมเรามีโอกาสโดนเคาะอีกทีนึงคือตายเลยนะผมเพราะฉะนั้นต้องใช้ฟองให้เป็นประโยชน์นะผมใช้ทรัพยากรที่อยู่รอบตัวให้เป็นประโยชน์นะฮะเอาดึงเสร็จก็เรียบร้อยขอคืนหน่อยโอ้โหโดนเคาะมาโอเคถ้าเกิดว่าไม่ได้ปาดเนี่ยยังเคาะไม่ตายนะผมตอนนี้คือเราสามารถติดสถานะเขาได้แล้วนะผมดอทแบบต่อยเข้าไปเลยครับผมหมัดสั่นอากาศแล้วก็พลิกแผ่นดินไปนะผมเรียบร้อยฮะแล้วก็ดึงธงคืนนะผมอันนี้ก็ต้องพึ่งเพื่อนพอสมควรเลยนะผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไม่สามารถกันธงได้นะฮะถ้าเกิดเมื่อกี้เขามากันหลายตัวปุ๊บแล้วเพื่อนกันธงไม่ได้ดึงธงกลับไม่ได้คือเราแพ้เลยนะผมหนวดขาวเวลาเล่นมันก็อาจจะต้องเสี่ยงนิดนึงนะผมจะสู้กับโรเจอร์ได้ก็ต้องอยู่นอกธงเท่านั้นเลยนะผมแต่ถ้าเป็นไปได้นะผมอย่าสู้ดีกว่านะฮะนอกจากจะไม่มีทางเลือกจริงๆนะผมไม่มีใครช่วยเราแล้วเราก็ต้องพึ่งตัวเองนะผมกดท่าสองไปก่อนเลยพลิกแผ่นดินไปครับผมธงกลางนะฮะกันอยู่หรือเปล่าเพื่อนหนีไม่ทันก็ต้องมัดแหกอากาศกันไว้ก่อนนะผมโอ้โหไม่สะเทือนเลยว่าเขาไม่หยุดดึงนะผมโอ้ขึ้นไปไม่ทันแล้วนะฮะไม่เป็นไรขึ้นมาดูก่อนก็ได้ครับผมเป็นคิดรอนะผมลงมาตามเลยแล้วกันผมไม่อยู่แล้วไม่อยู่ธงดีกว่าเฮ้ยเหมือนไอ้ลูฟี่กระโดดมันอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าให้มันดึงเฮ้ยโหโดนขัดว่ะแต่โชคดีเราต่อยสั่นไหวไปก่อนได้นะผมโรเจอร์เดี๋ยวเรากันให้เองโอเคเขาลงไปข้างล่างกันหมดเลยนะผมต่อยลูฟี่อย่าให้ลูฟี่หนีนี่ไงอย่าเพิ่งไปตามลงไปกดบัตรผาอากาศไปก่อนครับโอ้โหแต่เขาดอดได้สวยจัดเลยนะผมพลิกแผ่นดินไปโอ้โหโดนปักดาบไปว่า skill เรายังทำงานอยู่นะผมก็เลยมี damage ที่จะฆ่าเขาได้นะผมไม่งั้นคือน่าจะเสียธงแน่ๆเลยนะผมจะเสียจังหวะจัดๆนะฮะเหลือแค่เติมเกจธงนะผมโอ้โหโรเจอร์มาอีกแล้วนะผมโรเจอร์มา2ตัวเลยนะฮะชิปหายแล้วเราก็ต้องเติมเกจธงซะด้วยสิเขาน่าจะโดดออกมาเล่นธงบ้านหรือเปล่านะแต่ผมน่าจะต้องกลับขึ้นไปก่อนนะผม แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งวิ่งมาธงล่างโอ้โหสองทางเลยว่ะสองทางนี้ต้องเลือกสักทางไหมเนี่ยผมมาข้างบนแล้วดิแต่ว่าไม่ทัน ติด stun ไปก่อนนะผมโอ้โดนดึงธงบัดพาอากาศไปผมไม่น่าเลยว่ะคือเขาเป็นโรเจอร์ด้วยนะผมเราทำไปก็ไม่ได้น่าจะเก็บ skill หนึ่งไว้กันตัวเองนะผมอย่างนี้ผมน่าจะไม่รอดแล้วฮะ ไม่รอดนะผมน่าจะเก็บ skill หนึ่งไว้นะผมถ้าเกิดว่าเก็บ skill หนึ่งไว้เนี่ยมีโอกาสรอดอยู่นะผมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวกลับมาใหม่นะผมโรเจอร์มากันอย่างเยอะเลย แล้วผมจะไหวได้ยังไงครับเนี่ยเรามาพลิกแผ่นดินไปก่อนเพื่อกันธงกลางนะผมแต่ว่าไม่ทันนะผมเขาจับธงได้ก่อนนะฮะโอเค เพื่อนเราดึงได้นะผมเราน่าจะเสียธงกลางไปนะผมธงหน้าบ้านน่าจะได้ปะเพื่อนเพื่อนกันได้ปะมีหินอยู่เขาน่าจะดึงไม่ทันหรอกมั้งลงมาข้างล่าง มีใครจะลงมาหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยครับผม เหลือแค่โซนไว้ ภาวนาให้ธงหน้าบ้านกันไหวก็เพียงพอแล้ว เอ้ย ลูฟี่ ลูฟี่ ลูฟี่จะทำอะไร นี่ไงก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับเกมที่2นะฮะ เกือบไปแล้วนะผม โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านมารินฟอร์ดนั่นเองนะผมก็คือบอกได้ว่าตัวละครหนวดขาวจริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับผมขอแค่ไม่เจอโรเจอร์เท่านั้นเองนะฮะคือตอนนี้โรเจอร์ใน meta มันเยอะมากๆนะผมก็เลยทำให้หนวดขาวอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะผมก็อาจจะต้องพึ่งพาเพื่อนที่เยอะมากๆเลยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวละครอย่างโรเจอร์เนี่ยผมว่าหนวดขาวเนี่ยเอาอยู่แทบจะหมดเลยนะผมเพราะ skill 2มันเนี่ยโคตรจะมีประโยชน์เลยนะผมสามารถเป็นการบังให้เพื่อนได้ด้วยนะผมเป็นที่หลบภัยนะฮะหรือจะใช้โซนธงในระยะไกลก็ได้เช่นกันนะผมอย่างเช่นเพื่อนดึงธงกลางได้แบบนี้นะผมก็กดไปเลยนะผมพลิกแผ่นดินนะผมมันต้องขัดศัตรูได้บ้างแหละฮะไม่มากก็น้อยนะผมหรืออย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนสามารถเข้าไปฝังตัวในหินได้เพื่อกัน damage นะผมแต่ว่าถ้าเจอตัวละครอย่างคูมะ PX5 แบบนี้นะผมก็อาจจะกันไม่ได้นะผมเพราะว่ามันตีทะลุกำแพงนั่นเองนะฮะคือตัวละครคูมะเนี่ยเราก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะผมเพราะ damage เนี่ยมันทะลุกำแพงนะฮะแล้วก็ damage เขาเนี่ยแรงต่อสีขาวมากๆด้วยเช่นกันนะผมก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนเล่นไปโอ้โหเพื่อนต่อยมาเดียวแตกไปเลยนะผมแต่ว่าโรเจอร์ดึงธงไปแล้วเพื่อนเราต้องการเพื่อนกันให้หน่อยกันโรเจอร์ให้หน่อยเพื่อนโอเค สวยอยู่ครับผมนิกะเราเอาอยู่ไงเจอโรเจอร์ก็ให้นิกะเล่นไปนะผมแต่ตัวอื่นเรารับให้แทนเราก็พลิกแผ่นดินไปช่วยนิกะก่อนนะผมอย่างน้อยๆนะผมก็มีที่กันบังให้นิกะบ้างนะฮะหลบไปก่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราตายเฉยเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหลบออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็เตรียมหมัดแหวกอากาศนี่ไงโดนไหมเนี่ยอุ้ยโอ้โหโรเจอร์มันปาดผม ตอนนี้มันมี buff attack นะฮะผมต้องหนีก่อนแล้วครับผมไม่ไหวมี buff attack อย่างนี้โดนทีเราน่าจะตายได้เลยนะฮะก็ให้ buff attack เขาหายไปก่อนนะผมเราค่อยเข้าไปเล่นนะผมไปละวิ่งไปละวิ่งไปนู่นละ เดี๋ยวเราไปเล่นก็ได้ครับผมเลือดเขาครึ่งหลอดอยู่นะผมเราน่าจะตีเข้าบ้างแหละฮะ ต้องหวังพึ่ง damage ล้วนๆเลย ไม่เป็นไรหาขี้หายตีเข้าไปหนึ่งชุด แล้วก็พลิกแผ่นดินข่วนหน้าเรียบร้อยผมแตกไปอีกหนึ่งนะฮะเลือด low แบบนี้เราพอจะสู้ได้นะผมหรือว่าอมตะหรือการตายเขาหายไปแล้วด้วยหนึ่งครั้งนะผมถ้าเขามีอมตะการตายเนี่ยเกมน่าจะพลิกแน่นอนนะผมคนที่ตายน่าจะเป็นเรานะผมเพราะว่าเขาจะลุกขึ้นมาแล้วก็ไล่ปาดเราแน่นอนนะฮะโอเค ตอนนี้โซนได้4ธงแล้วผมเพื่อนค่อนข้างเป็นงานมากๆเลยนะผมคือโซนให้หมดเลยแล้วก็เติมเกตธงแทบจะเต็มทุกธงเลยนะผมเพราะเรามีสายโล่ตั้ง3ตัวนะฮะแต่ว่าหนวดขาวฝั่งเราอีกตัวหนึ่งแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเพื่อนอย่าเพิ่งบุกสูงไปฮะลงมาก่อนฮะลงมากันธงกลางก่อนเพื่อนก็พลิกแผ่นดินไม่ทันมันมาไม่ทันยังไงแล้วโอ้โหเขาจับธงได้ก่อนชิบหายแล้วแล้วตีไม่เข้าด้วยคราวนี้เลือดมันเยอะเกินไปนะผมเพื่อนผมต้องการความช่วยเหลือโอ้โหไม่ทันนะผมหมัดพาอากาศไปเลยแล้วกันมันต้องโดนบ้างแหละจังหวะนี้หลบออกมาก่อนแล้วตีสั่นไหวเข้าไปแต่ไม่ติดโอ้โหมันติดยากกว่าแชงอีกนะเนี่ยแชงมันติดง่ายแต่ว่าแค่ 5% นี่ไงต่อยเข้าไปมันเข้าไปในธงครับผมมันไม่ติดสถานะแล้วแต่เลือดแกอุ้ยโอ้โหเอางั้นเลยเหรอเพื่อนเพื่อนฆ่าเขาก่อนฆ่าก่อนฆ่าโรเจอร์ก่อนฆ่าโรเจอร์ก่อนลุกขึ้นมาผมฆ่าเลยหมัดแหกอากาศนี่ไงเหลือเลือดแค่นั้นน่าจะตายอยู่นะผมแล้วก็พลิกแผ่นดินไปก่อนแล้วผมส่งฮอนคูไปฝั่งนู้นเอาตาย2เลยนะฮะอย่างสวยนะผมดึงนะฮะดึงนะฮะน่าจะทันไหมทันไหมเอา4ธงเลย4ธงไปเป็นที่เรียบร้อยผมก็น่าจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายผมฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe